เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆทุกคนนะคะ วันนี้มาอัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเดือนกุมภาพันธ์ 2565 รายการล่าสุด 1,000 บาทโอนวันนี้นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆได้กันทุกวันนะคะ คลิปนี้เราจะมาดูกันว่า 1,000 บาทคือเงินอะไรบ้างมาจากส่วนไหนนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนล่าสุด กดเป็นเงินสดได้ในวันนี้ 22 กุมภาพันธ์ กรมบัญชีกลางโอนเงินให้ผู้ถือบัตรแล้วนะคะ อย่าลืมตรวจสอบเงินโอนเข้าบัตรได้ที่ตู้ ATM นะคะ 22 กุมภาพันธ์ 2565 บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนล่าสุด 1,000 บาท กรมบัญชีกลางโอนให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแล้ว รายละเอียดเรามาดูกันนะคะ กรมบัญชีกลางโอนเงินประจำเดือนรอบสุดท้าย ซึ่งสามารถกดเป็นเงินสดได้ และสะสมในเดือนถัดไปได้ มีบัตรประจำตัวคนพิการได้รับเบี้ยความพิการ ซึ่งโอนผ่านบัญชีธนาคารที่เราได้ให้ไว้นะคะจำนวน 800 บาท เบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือน โอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ถึงเดือนกันยายน 2565 รวมเป็นที่มาของ 1,000 บาทนะคะ เบี้ยความพิการโครงการเราชนะสำหรับผู้ไม่มีสมาร์ทโฟน ผ่านบัตรประชาชน เช่นผู้ป่วยติดเตียง พิการผู้ป่วยสูงอายุจำนวน 200 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือน เริ่มเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายนนะคะ สามารถกดเป็นเงินสดที่ตู้ธนาคารกรุงไทย สามารถถอนและกดเป็นเงินสดและสะสมได้เดือนถัดไปได้นะคะ และก่อนหน้านั้นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนกรมบัญชีกลางได้โอนเงินให้กับผู้ถือบัตรไปแล้ว 14.45 ล้านรายนะคะ รายละเอียดของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ 1 กุมภาพันธ์เติมเงินวงเงินซื้อสินค้า กลุ่มที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทได้รับ 300 บาทต่อเดือน และได้เพิ่มอีก 200 บาทรวมเป็น 500 บาท กลุ่มที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทได้รับ 200 บาทต่อเดือนอยู่แล้วนะคะ ก็ได้รับเพิ่มอีก 200 บาทรวมเป็น 400 บาท ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม 45 บาทต่อ 3 เดือน ค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะคะ มีค่าโดยสารรถบขส 500 บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถไฟ 500 บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถไฟฟ้า ขสมก MRT BTS และ ARL 500 บาทต่อเดือน รายการนี้สำหรับผู้ที่ถือบัตรที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ 18 กุมภาพันธ์เงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนสำหรับผู้ที่ถือบัตรและใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน เงินคืนค่าน้ำประปา 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนสำหรับผู้ถือบัตรที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน จะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทนะคะ ส่วนที่เกินผู้ถือบัตรเป็นผู้ชำระเอง รายการนี้ก็สามารถกดเป็นเงินสดและสะสมในเดือนถัดไปได้นะคะ อัปเดตล่าสุดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนโอนแล้วนะคะ 1,000 บาทโอนวันนี้มีรายการอะไรบ้างทำไมถึงได้ 1,000 บาทต้องดูคลิปให้จบนะคะ